ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาเฉลยแนวทางในการทำใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสาม นะครับ ข้อตกลงของฉันนะครับ เรามาดูคำชี้แจงของใบกิจกรรมนี้กันนะครับ คำชี้แจงนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนข้อตกลง การใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี พร้อมออกแบบป้ายให้สวยงามเพื่อติดในห้องเรียนนะครับ ในการที่เรามาเรียนที่ห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนนะครับ เราจะมีกฎ และข้อตกลงต่างๆ ซึ่งวันนี้นะครับคุณครูจะยกตัวอย่างข้อตกลงนะครับ ที่นักเรียนจะเข้ามาเรียนในห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนนะครับ ทั้งหมด ห้า ข้อ นะครับ มาเป็นแนวทางในการ เลือกนะครับ มาตอบในใบกิจกรรมนี้กันนะครับ เรามาดูข้อตกลงนะครับ ในการใช้งานห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนอนุบาลวัดปรินายกกันนะครับ โดยข้อตกลงนะครับครูหยิบมาทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ โดยข้อที่หนึ่งเนี่ย ห้ามนักเรียนนะครับวิ่งเล่นในห้องเรียนขณะที่คุณครูสอนนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ ห้ามนำน้ำและอาหารขึ้นไปบนห้องเรียน นะครับ ข้อที่สามนะครับ ห้ามเปิดคอมพิวเตอร์ก่อนได้รับอนุญาต นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ห้ามขีดเขียนโต๊ะคอมพิวเตอร์ นะครับ ข้อที่ห้าครับ เครื่องคอมพิวเตอร์มีปัญหาให้รีบแจ้งคุณครูทราบทันทีนะครับ โดย ข้อตกลงนี้นะจะเป็นแนวทางที่นักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเขียนคำตอบลงในใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสาม นะครับ เรามาดู ใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสาม นะครับ มันจะมีให้นักเรียนเขียนนะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนข้อตกลงในการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีนะครับ จากข้อตกลงการใช้งานห้องเรียนของโรงเรียนเราเนี่ย มันก็จะมี ทั้งหมด ห้า ข้อใช่ไหมครับ แต่นักเรียนเนี่ยอาจจะ เขียนเป็นข้อตกลงที่กำหนดขึ้นมาเพื่อให้คุณครูทราบนะครับว่านักเรียนมีข้อตกลงไหนที่จะเสนอคุณครูนะครับในการ ใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โดยครูจะเขียนเป็นแนวทางในการตอบนะครับ นักเรียนสามารถเขียนคำตอบของนักเรียนเองได้นะครับ ในกิจกรรมนี้เนี่ยผู้ปกครองสามารถให้คำแนะนำกับนักเรียนได้นะครับ โดยคำตอบที่ครูเขียนครับจะเป็นแค่แนวทางในการตอบเท่านั้นนะครับอ่ะข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ข้อตกลงข้อแรกนะครับคุณครูจะเขียนว่า ห้ามวิ่งเล่นในห้องเรียนแล้วกันนะครับ ข้อที่สองนะครับ ห้ามนำอาหารเข้าห้องเรียนนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ คำตอบจริงๆเนี่ย คุณครูอยากให้นักเรียนเป็นคนคิดเองนะครับ ห้ามนำอาหาร เข้าห้องเรียนนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ห้ามเปิดคอมพิวเตอร์ก่อนได้รับอนุญาตนะครับ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ห้ามขีดเขียนโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ นะครับและข้อสุดท้ายนะข้อที่ห้านะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์มีปัญหาสามารถแจ้งให้คุณครูทราบได้นะครับ นะครับเครื่องมีปัญหานะครับ ให้รีบแจ้งให้ครูทราบ ให้รีบแจ้งคุณครูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในการตอบอันนี้เป็นแค่แนวทางในการตอบนะครับ ถ้านักเรียนนะครับมีข้อตกลงที่อยากจะเสนอคุณครูนักเรียนสามารถเขียน ข้อตกลงที่นักเรียนจะเสนอคุณครูมาลงใน คำตอบของนักเรียนได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับในข้อที่สองนะครับจะเป็นการออกแบบป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ ในการออกแบบเนี่ยนักเรียนสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะครับนักเรียนสามารถวาดรูปอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สามารถ วาดรูปอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์เพื่อตกแต่ง ป้ายประชาสัมพันธ์ของเราให้สวยงามนะครับและครูจะนำแบบของนักเรียนที่ออกแบบมานะครับ มาทำข้อตกลงนะครับแล้วก็ไปแปะไว้ในห้องเรียนของเรานั่นเองนะครับ โอเค โอเคครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการเฉลยแนวทางในการทำใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสาม นะครับข้อตกลงของฉัน หากนักเรียนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คุณครูด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ